เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ นายตรีพัฒน์มหากิจวิวัฒน์ ตัวแทนบริษัทยูซัมมิทกรุ๊ปได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนที่สน.ทองหล่อ เพื่อลงบันทึกประจำวันดำเนินคดีกับลิลลี่เหงียนในข้อหาหมิ่นประมาทค่ะ เนื่องจากเธอได้มีการกล่าวถึงบริษัทในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าปัญญาอ่อน ณ ตอนนั้นตนเข้าใจว่าเกิดจากอารมณ์ และความไม่เข้าใจว่าเราเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ค่ะซึ่งการลงบันทึกประจำวันครั้งนี้ ถือว่าเป็นการตักเตือนครั้งแรก แต่หากมีการหมิ่นประมาทครั้งที่สองก็จะดำเนินคดี และเรียกค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท เนื่องจากเราเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ มีนายทุนเยอะ และการหมิ่นประมาทของลิลลี่เป็นการพูดในโซเชียล ทำให้สามารถดูซ้ำหรือเผยแพร่ซ้ำๆได้ จึงสร้างความเสียหายให้บริษัทเป็นอย่างมากค่ะ ช่วงที่ผ่านมาในฐานะที่ตนเป็นตัวแทนบริษัทที่รับไกล่เกลี่ยหนี้ของปูมัณฑนา พบว่ามีเจ้าหนี้เข้ามาติดต่อแล้ว ห้าถึงหก คน ยอดหนี้โดยรวมไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านยืนยันใช้เวลาไม่นานในการคืนเงิน แต่ขอให้เจ้าหนี้แต่ละคนส่งเอกสารมาที่บริษัท อย่าไปร้องตามสื่อต่างๆ โดยจะรวบรวมเจ้าหนี้และมูลค่าทั้งหมดภายในสิ้นเดือนนี้ จากนั้นก็จะทยอยคืนเงินให้แบบเต็มจำนวน นายตรีพัฒน์กล่าวค่ะ